ช่วงหลังปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นมา สังคมไทยเริ่มเกิดอาชญากรรมร้ายแรงขึ้นบ่อยครั้ง จนส่งผลให้ในช่วงนั้น มีนายตำรวจหนุ่มๆหลายนาย ต่างเร่งกันทำผลงานจนมีชื่อโดดเด่นในแวดวงของตำรวจ แต่ก็หาใช่แต่จะมีนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรเพียงเท่านั้นที่ต่างมีชื่อโดดเด่นในแวดวงการทำงานของตน เพราะในช่วงนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นประทวนหลายนายที่มีชื่อโดดเด่น และหนึ่งในนั้นก็คงหนีไม่พ้นชื่อของจ่าทูล ชื่อที่เมื่อเอ่ยขึ้นมาเราหลายต่างต้องพากันหวาดผวา จ่าสิบตำรวจไพฑูรย์แสนอาจหาญ อดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้สร้างชื่อมาจากกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม อดีตลูกน้องคนสนิทของพันตำรวจเอกโสพลสวิคามิน ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม คือจ่าทูล ผู้มีชีวิตโลดโผนโจรทะยานไม่แพ้ใคร จากกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม สู่กองปราบปรามสามยอด กระทั่งเดินทางมาถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เรื่องราวมาเฟียนครปฐมถล่มจ่ามือปราบจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นายร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ได้รับแจ้งเหตุยิงกัน บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันประเสริฐชัย ถนนเพชรเกษม ตำบลธรรมศาลา อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม จึงรีบแจ้งเหตุไปยังนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ก่อนจะรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบรถเก๋งโตโยต้าโคโรล่าหมายเลขทะเบียน สี่ขอไข่ สองหกแปดสาม กรุงเทพมหานคร สภาพในที่เกิดเหตุ รถเก๋งถลาพุ่งลงข้างทาง และในรถมีศพผู้เสียชีวิตอยู่หนึ่งคน และทันทีที่เจ้าหน้าที่พลิกศพจนเห็นชัดเจนว่าเป็นใคร ต่างก็ต้องพากันตกใจ เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจแทบทุกนายในที่นั้น ต่างก็รู้จักกับผู้เสียชีวิตดี ผู้เสียชีวิตคือจ่าสิบตำรวจไพฑูรย์แสนอาจหาญ สังกัดกองกำกับการสองกองปราบปรามสามยอด หรือชื่อที่รู้จักกันดีในวงการก็คือจ่าทูล นายตำรวจมือปราบมือดี อดีตมือวิสามัญมือวางอันดับหนึ่งแห่งกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม จากการสอบสวนพยานในที่เกิดเหตุทำให้ทราบว่าในขณะที่รถของจ่าทูลมุ่งหน้าออกมาจากตัวเมืองนครปฐมนั้น ได้มีคนร้ายไม่ทราบจำนวน ใช้รถไม่ทราบชนิดขับตามมาเทียบ ก่อนจะรัวกระสุน เอ็ม สิบหก เข้าใส่ร่างของจ่าทูลนับร้อยนัด กระสุนกระจายเต็มร่างจนรถพุ่งลงข้างทาง ทำให้จ่ามือปราบต้องเสียชีวิตคาที่ ในขณะที่เหล่าคนร้ายนั้นลอยนวลบึ้งหนีไปในความมืด สาเหตุของความขัดแย้งที่แท้จริงนั้นเจ้าหน้าที่จะรวบรวมมาสอบสวนกันอีกครั้งเนื่องจากจ่าทูลนั้นต้องนับได้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมือปราบที่มีอริอยู่รอบตัวจริงๆจ่าสิบตำรวจไพฑูรย์แสนอาถรรพ์นั้นอดีตเคยทำงานร่วมกับนายตำรวจใหญ่ในคดีสำคัญสำคัญก่อนหน้านี้หลายคดีอาทิเช่นร่วมคลี่คลายคดีฆ่าสสกำธรราชโรจน์สสปัตตานีกระทั่งถึงคดีฆ่าสสสรายุทธชนะกุลสสชัยนาท โดยก่อนหน้าที่จะมารับราชการในกองปราบนั้นจ่าสิบตำรวจไพฑูรย์หรือจ่าทูลนั้นเติบโตในสายงานของกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมมาโดยตลอดกระทั่งถูกจับกุมในข้อหาพัวพันเป็นมือปืนฆ่านายเสรีจิรพันธ์อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครปฐมในสมัยที่พลตำรวจเอกมนชัยพันคงชื่นเป็นอธิบดีกรมตำรวจถึงขั้นที่พลตำรวจเอกมนชัยพันคงชื่นต้องลงมาสอบปากคำด้วยตัวเองแต่ในครานั้นจ่าสิบตำรวจไพฑูรย์ให้ปากคำว่ามือปืนที่ลงมือยิงนายเสรีจิรพันธ์จริงๆก็คือนายแห้งบุตรกรหรือเจ้าพ่อแห้งที่ถูกยี่สิบแปดมือปืนรุมลงแขกซันโวสังหารไปแล้วนั่นเองในครั้งนั้นจ่าสิบตำรวจไพฑูรย์ให้คำมั่นสัญญากับพลตำรวจเอกมนชัยพันคงชื่นว่าจะตามไปจับหรือเด็ดชีพเจ้าพ่อแห้งให้ได้แต่พลตำรวจเอกมนชัยพันคงชื่นนั้นไม่เชื่อจึงมีคำสั่งให้จ่าทูลออกจากราชการไว้ก่อนรวมทั้งให้ดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ท้ายที่สุดศาลก็สั่งยกฟ้องจากนั้นจ่าทูลจึงขอกลับเข้ารับราชการแต่ไม่สามารถจะกลับไปอยู่ที่นครปฐมได้อีกแล้วเนื่องจากมีเจ้าภาพรอจองกฐินเขาอยู่มากเขาจึงตัดสินใจขอกลับเข้ารับราชการสังกัดกองปราบปรามและอยู่ภายใต้คำสั่งของพันตำรวจเอกสร่างบุญนาคมาเป็นส่วนใหญ่ เวลาต่อมาพันตำรวจเอกโสพลสวิคามินผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุพันตำรวจโทธีรบูลสมบูรณ์สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนครปฐม และร้อยตำรวจตรีกิติวรชัยนายร้อยเวรจึงพาเดินทางเข้าไปตรวจสภาพศพ ก่อนหน้านั้นมีเจ้าหน้าที่ของตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองได้พบกับจ่าสิบตำรวจไพฑูรย์ซึ่งนำพยานปากหนึ่งมาให้ปากคำในคดีที่เขานั้นถูกคนร้ายลอบยิงที่หน้าบาร์พุทธชาติกลางเมืองนครปฐมเมื่อสองเดือนที่ผ่านมา หลังจากที่ส่งพยานกลับบ้านไปแล้วจ่าสิบตำรวจไพฑูรย์จึงขับรถกลับบ้านกระทั่งมาพบจุดจบนั่นเอง ภายในรถของจ่าสิบตำรวจไพฑูรย์เจ้าหน้าที่พบปืน เอ็ม สิบหก จำนวนหนึ่งกระบอกกระสุนสองแมกกาซีนสี่สิบนัดปืนขนาดเก้ามมอีกหนึ่งกระบอกกระสุนสิบแปดนัดปืนขนาดจุดสามแปดอีกหนึ่งกระบอกและกระสุนอีกหนึ่งร้อยสี่สิบนัดส่วนเงินที่มีในตัว เก้าพันห้าร้อย บาทพร้อมสร้อยนาคหนักสามบาทและพระเลี่ยมทองอีกหลายองค์นั้นในภายหลังได้ทราบว่าหายไป เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าจ่าทูลรู้ตัวดีว่าถูกตามล่าจึงมีการเตรียมปืนและกระสุนพร้อมรับศึกเต็มอัตราแต่ก็ยังมาพลาดถูกยิงโดยไม่ทันได้ยิงต่อสู้แม้แต่นัดเดียว ส่วนรถของคนร้ายนั้นพยานบางคนให้การว่ามีการใช้รถจักรยานยนต์นำหน้าหนึ่งคันมีการใช้รถบล็อกแล้วตามหลังมาด้วยรถปิกอัพซึ่งมีมือปืนคาดว่ามีทั้งหมดประมาณเจ็ดคน ยี่สิบแปด ตุลาคมมีการเปิดเผยจากเพื่อนคนหนึ่งของจ่าทูลว่าจ่าทูลได้เคยมาปรารภให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มมือปืนที่ตามยิงนายแพทย์มนัส ทุนวรินทร์ สสจังหวัดนครปฐม และจ่าทูลได้ร่วมกับพันตำรวจเอกโสพลสวิคามินผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมวางแผนย้อนเกล็ดสามารถจับกลุ่มกลุ่มมือปืนไว้ได้ ซึ่งในเรื่องนี้หลังจากจับกลุ่มได้นั้นทำให้จ่าทูลต้องหนักใจมากเพราะปรากฏว่าเหล่ามือปืนที่จับกลุ่มได้นั้นกลับเป็นสมุนของผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่งในเมืองนครปฐมซึ่งจ่าทูลยังได้บอกกับเพื่อนสนิทว่าเกรงว่าจะต้องเกิดการฆ่ากันอีกแน่ๆและแล้วในที่สุดจ่าทูลก็ถูกตามล่าสังหารจนได้ ประเด็นนี้เพื่อนสนิทของจ่าทูลกล่าวว่าอาจจะเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้จ่าทูลถูกตามฆ่าก็ได้ ตามแนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่นั้นยังทราบอีกว่านอกจากจ่าทูลแล้วยังมีอีกถึงสี่คนด้วยกันที่ต้องตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มมือปืนลึกลับกลุ่มนี้โดยสี่คนนั้นประกอบไปด้วยร้อยตำรวจเอกนายแพทย์มานัส ทุนวรินทร์หรือหมอมนัส สสนครปฐม นายชยาสะสมทรัพย์สจนครปฐม นายเกลิกระวังภัยทนายความและจ่าสิบตำรวจนครธัญประเสริฐเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามหมอมนัส ในการที่ถูกหมายหัวว่าต้องตายนั้นทั้งหมดทั้งสี่คนรวมทั้งจ่าทูลก็รู้ตัวด้วยกันทั้งหมดสี่คนนั้นจึงได้ทำหนังสือร้องเรียนต่อพลเอกสิทธิ์จิรโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่เมื่อวันที่สองตุลาคม หลังจากนั้นหมอมนัสจึงได้ตัดสินใจหนีความตายและความวุ่นวายไปตั้งหลักที่สหรัฐอเมริกา กระทั่งเมื่อจ่าทูลมาถูกยิงตายเช่นนี้ทุกคนต่างจึงต้องหลบหนีความตายกันจ้าละวัน ในวันเดียวกันนั้นเองพันตำรวจเอกกุศลนาคศรีชุ่มผู้บังคับการกองปราบปรามได้ส่งพันตำรวจโทธนศักดิ์สุนทรเดชารองผู้กำกับการสามกองปราบปรามพร้อมทีมงานเดินทางไปที่นครปฐมเพื่อจะได้ร่วมมือกับพันตำรวจเอกโสพลคลี่คลายคดีการตายของจ่าทูลโดยเฉพาะ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบที่เดินทางไปร่วมสืบสวนคดีนี้ได้ตั้งประเด็นสาเหตุการตายของจ่าทูลไว้สามประเด็นด้วยกันก็คืออาจจะเกิดความขัดแย้งระหว่างบุคคลในทีมงานของจ่าทูลด้วยกันเองเพราะจ่าทูลเองก็นับได้ว่าเป็นตำรวจที่กว้างขวางมีทีมงานหลากหลาย หรือสองในกรณีที่จ่าทูลนั้นเคยถูกคนร้ายบุกยิงด้วยปืนอาก้าและ เอ็ม สิบหก หน้าบาร์ที่นครปฐมเมื่อสองเดือนที่แล้วกระสุนพลาดไปถูกคนอื่นเสียชีวิตแต่จ่าทูลนั้นปลอดภัยกลุ่มนี้อาจตามมาฆ่าอีกครั้ง หรือสามการที่จ่าทูลนั้นล่วงรู้ว่ากลุ่มคนที่ตามมาฆ่าเขาที่หน้าบาร์ที่นครปฐมเมื่อเดือนมิถุนายนนั้นเป็นฝีมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษจากกาญจนบุรีเพราะจ่าทูลนั้นจำหน้าได้จึงอาจจะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนปภกลุ่มนั้นเกรงจะถูกจ่าทูลคิดบัญชีแค้นเลยมาดักสังหารจ่าทูลเสียก่อนซึ่งทั้งสามเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรืออาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จ่าทูลนั้นได้เคยทำหนังสือถึงผู้บังคับบัญชาในการรวบรวมถึงพฤติกรรมพฤติการในคดีต่างๆของเจ้าพ่อผู้หนึ่งในนครปฐมซึ่งเจ้าพ่อผู้นั้นก็รู้ตัวดีว่ามีจ่าทูลเป็นศัตรูและจ่าทูลก็รู้ตัวเช่นกันว่าตัวเองนั้นมีศัตรูเป็นถึงระดับเจ้าพ่อใหญ่แห่งนครปฐมคนหนึ่งเลยทีเดียว ที่วัดกลางบางแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมในงานสวดพระอภิธรรมศพของจ่าทูลนางอุไรแสนอาจหาญภรรยาของจ่าทูลเปิดเผยว่ายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่จ่าทูลได้เคยปรารภไว้ว่าถูกตามฆ่าโดยคนที่ตามฆ่านั้นน่าจะเป็นกำนันคนหนึ่งโดยมีสาเหตุมาจากการตายของนายอำนวยวัฒนพงศ์ประธานสภาจังหวัดนครปฐมซึ่งถูกยิงตายและญาติพี่น้องของนายอำนวยนั้นเพ่งเล็งว่าจ่าทูลเป็นคนยิงจึงมีการว่าจ้างกำนันมือปืนให้ตามล้างแค้นเคยมีการดักยิงกันมาแล้วแต่ไม่สำเร็จจ่าทูลรู้ตัวจึงมาเล่าให้ภรรยาฟังพร้อมกับบอกว่าต้องระวังตัวให้มากๆวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมมีรายงานจากทางกองปราบปรามว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองปราบพยายามสรุปสาเหตุสำคัญว่าก่อนจะพบจุดจบของจ่าทูลนั้นจ่าทูลได้เคยเสนอผลการสืบสวนคดีเก่าๆต่างๆของเจ้าพ่อวังตะกูรวมทั้งสิ้นเจ็ดคดีให้กับทางพลตำรวจตรีกุศลนาคศรีชุมผู้บังคับการกองปราบปราม หลังจากนั้นยังได้มีการเพิ่มเติมอีกหลายคดีก่อนที่จะมีการส่งเรื่องต่อให้พันตำรวจโทชัดกุลดิลกรองผู้กำกับการสองกองปราบปรามพร้อมกับส่งสำเนาให้พลตำรวจโทณรงค์มหานนท์รองอธิบดีกรมตำรวจ ทางกองปราบจึงมั่นใจว่าเรื่องดังกล่าวนั้นน่าจะเป็นชนวนสังหารจ่าทูลในครั้งนี้โดยฝีมือของสมุนเจ้าพ่อวังตะกูนั่นเอง ช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ ตุลาคมนางอุไรแสนอาจหาญภรรยาของจ่าทูลได้เข้าแจ้งความต่อร้อยตำรวจโทยงยุทธโภคสุวรรณร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนครปฐมว่า ปืน สิบเอ็ด มม ที่ได้แจ้งความไว้ว่าหายไปนั้นได้กลับคืนมาแล้วโดยพบว่าจ่าทูลได้นำไปฝากไว้กับนายประเสริฐสะสมทรัพย์บิดาของนายชัยยาสะสมทรัพย์สมาชิกสภาจังหวัดซึ่งก็มีข่าวว่าถูกหมายหัวไว้อีกคนหนึ่ง ส่วนบัตรประจำตัวข้าราชการสร้อยคอทองคำพระเลี่ยมทองสร้อยนาคได้หายไปหลังแจ้งความนางอุไรได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าสงสัยว่ามือปืนที่ยิงสามีตนนั้นต้องเป็นคนที่รู้จักกันเป็นอย่างดีเพราะมีข่าวว่ามีการจอดรถพูดคุยกันก่อนที่จะมีการลงมือสังหาร ในวันเดียวกันนั้นเองพันตำรวจโทธีรบูลสมบูรณ์สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนครปฐมได้เรียกตัวจ่าสิบตำรวจนครธัญประเสริฐกับนายชัยยาสะสมทรัพย์ไปสอบสวนถึงกรณีการตายของจ่าทูล หลังการสอบสวนไม่มีการเปิดเผยถึงรายละเอียดเพียงแต่บอกว่าขณะนี้หลักฐานต่างๆใกล้สรุปได้แล้วอาจจะมีการจับกุมตัวมือปืนในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน มีรายงานเปิดเผยถึงเบื้องหลังก่อนที่จ่าทูลจะถูกสังหารด้วยว่า จ่าทูลนั้นได้พยายามติดตามในคดีพฤติกรรมของเจ้าพ่อผู้ยิ่งใหญ่แห่งกำแพงแสนแล้วรายงานตรงไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและอธิบดีกรมตำรวจจากนั้นจึงได้ติดตามพยายามหาหลักฐานเพื่อที่จะจับกลุ่มเจ้าพ่อดำเนินคดีให้ได้โดยมีทั้งสิ้นรวมแล้วถึงสิบสองคดีด้วยกันโดยคำร้องเรียนของจ่าทูลนั้นระบุโดยว่าเจ้าพ่อมีทั้งลูกชายและลูกสมุนที่ปฏิบัติการโหดอยู่หลายคนธุรกิจเดิมของเจ้าพ่อนั้นเลี้ยงม้าแข่งใกล้ชิดกับนายทหารใหญ่มีเมียหลายคนเจ้าพ่อมีลูกชายหญิงอยู่ทั้งหมดร่วมยี่สิบคนและนับคดีทั้งสิบสองคดีที่เจ้าพ่อได้ก่อไว้นั้นมีทั้งคดีฆ่าคนตายและคดีอื่นๆที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถสืบจับคนร้ายได้มีรายละเอียดของคดีดังต่อไปนี้ คดีแรกเกิดขึ้นเมื่อ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ตามรายงานมีรายงานว่าลูกชายของเจ้าพ่อและสมุนนั้นได้ทำการข่มขืนญาติของนายประเสริฐจากนั้นนายประเสริฐซึ่งเป็นคนในอำเภอกำแพงแสนได้ไปร้องเรียนกับเจ้าพ่อแทนที่จะมีการชำระความเจ้าพ่อกลับสั่งลูกชายและสมุนให้ไปดักยิงนายประเสริฐตาย คดีที่สองเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เช่นเดียวกันนายวินัยเป็นชาวบ้านที่อำเภอดอนตูมเป็นหุ้นส่วนค้าขายกับลูกชายเจ้าพ่อแต่เกิดถูกหักหลังมีการยิงนายวินัยตายคดีเงียบไม่มีการรื้อฟื้นคดีจากนั้นคดีที่สามเกิดขึ้นในปลายปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นายลอยเกิดการทะเลาะวิวาทกับน้องชายของเจ้าพ่อจากนั้นนายลอยได้ซื้อยาเบื่อหมามาเบื่อหมาของน้องชายเจ้าพ่อตายน้องชายเจ้าพ่อโกรธมีการส่งคนไปยิงตายคาบ้านคดีเงียบเช่นเดียวกัน คดีที่สี่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ เวลา สิบแปด นาฬิกานายประเสริฐเป็นกรรมการวัดวังตะกูอาชีพทำไร่อ้อยเป็นน้องชายของนายตำรวจที่อยู่กองทะเบียนประวัติอาชญากรรมคนหนึ่งเคยมีความขัดแย้งกับเจ้าพ่อเรื่องไม่ให้ลูกน้องของเจ้าพ่อเอาหมาไปกินน้ำในเขตที่ดินของตัวเองเวลาต่อมาในงานวัดเกิดการทะเลาะกันขึ้นนายประเสริฐไม่ยอมนำน้ำไปให้เจ้าพ่อดื่มทำให้คนข้างเคียงทั้งหมดของเจ้าพ่อนั้นโกรธประกาศอาฆาตต่อหน้าคนและต่อมาเมื่อนายประเสริฐไปนั่งรับประทานอาหารอยู่ที่ร้านสมศักดิ์ลมโชยภัตตาคารบนถนนมาลัยแมนตำบลลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมก็ถูกคนร้ายขี่จักรยานยนต์มากราดยิงด้วยปืน เอ็ม สิบหก รวมได้ประมาณ สามสิบ นัดจนนายประเสริฐเสียชีวิตคาที่ คดีที่ห้าเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นายเปลวนายป้อมสองคนพี่น้องถูกยิงเสียชีวิตข้างถนนมาลัยแมนในเขตตำบลวังตะกูเนื่องจากต้องสงสัยว่าจะเป็นสายลับนำความไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ คดีที่หกเกิดขึ้นเมื่อช่วงวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้า ร้อยยี่สิบสอง นายโพเป็นพ่อค้าร้านกาแฟถูกมือปืนยิงตายในร้านตัวเองสาเหตุเนื่องมาจากนายโพนั้นไม่ถูกกับครูคนหนึ่งและครูคนนี้ก็เลยไปจ้างมือปืนในสังกัดเจ้าพ่อมายิงนายโพ คดีที่เจ็ดย้อนหลังไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นายสำอางบ้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมถูกยิงตายด้วยสาเหตุที่ให้เงินเจ้าพ่อยืมจากนั้นเมื่อมาทวงเจ้าพ่อกลับไม่พอใจด้วยสาเหตุว่าไม่ให้เกียรติกัน คดีที่แปดเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นายเสถียรผู้ใหญ่บ้านในตำบลทับหลวงถูกยิงเสียชีวิตขณะเล่นมวยตู้ที่วัดทับยายฮาวตำบลทับหลวงขณะนั้นมีคนเห็นกว่า ยี่สิบ คนสาเหตุมาจากการขัดผลประโยชน์เรื่องไร่อ้อยมือปืนเข้าไปสังหารฆ่าวัดโดยการใช้ เอ็ม สิบหก โดยมือปืนได้รับค่าจ้างถึง ห้าหมื่น บาท คดีที่เก้าเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นายปองถูกคนร้ายใช้ผ้ารัดคอตายสาเหตุเนื่องจากเป็นชู้กับเมียน้อยคนหนึ่งของเจ้าพ่อ คดีที่สิบเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นายเล็กไม่ทราบนามสกุลบ้านอยู่หนองปากโลงอำเภอเมืองนครปฐมถูกลูกชายเจ้าพ่อขึ้นไปนั่งเล่นบนจักรยานที่ไปจอดไว้เพื่อดูหนังที่ตำบลวังตะกูนายเล็กร้องห้ามและถูกยิงตายกลางงานคดีที่สิบเอ็ดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นี่เองในเวลาประมาณบ่ายโมงคนร้ายเก้าคนใช้ เอ็ม สิบหก บุกยิงจ่าสิบตำรวจไพฑูรย์แสนอาถรรพ์หรือจ่าทูลที่หน้าร้านอาหารกลางเมืองนครปฐมแต่กระสุนพลาดไปถูกนายวันชัยศรีพจน์ธรรมพี่ชายของร้อยตำรวจโทประชาศรีพจน์ธรรมรองสารวัตรทางหลวงนครปฐมตายคนร้ายกลุ่มนี้เท่าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจออกหมายจับไปแล้วสี่คนนั้นพบว่าล้วนแต่เป็นสมุนกลุ่มของเจ้าพ่อทั้งสิ้น ในขณะที่คดีที่สิบสองซึ่งแสดงออกถึงความกำเริบเสบสารไม่เกรงกลัวกฎหมายของเจ้าพ่อคนเดียวกันก็เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มือปืนจากทีมงานของเจ้าพ่อใช้ทั้งรถเก๋งรถปิกอัพรถจักรยานยนต์วนเวียนมาเตรียมเพื่อจะดักสังหารหมอมานัสสสนครปฐมกับพวกอันประกอบไปด้วยนายชัยยาสะสมทรัพย์โดยในที่เกิดเหตุนั้นมีการปรากฏตัวของเสือฝ้ายโคกาอินมือปืนชื่อดังด้วย แต่พันตำรวจเอกโสพลสวิคามินผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมในขณะนั้นได้ทราบข่าวในทางลับจึงสามารถสกัดจับไว้ได้ก่อนได้ตัวลูกชายและวงศาคณาญาติของเจ้าพ่อหลายคนแต่ก็ไม่มีหลักฐานจะจับกุมได้เนื่องจากในรถคันที่มีมือปืนตัวจริงนั้นหลบหนีไปได้พันตำรวจเอกโสพลจึงทำได้เพียงเรียกให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายนั้นมาเจรจาหย่าศึกกัน ท้ายที่สุดแล้วก็ดูเหมือนว่าคดีฆาตกรรมอุกอาจกลุ่มมือปืนลุ่มซันโวถล่มสังหารจ่ามือปราบมือดีคนหนึ่งของวงการตำรวจไทยอย่างจ่าทูลจ่าสิบตำรวจไพฑูรย์แสนอาถรรพ์ก็จะเงียบหายละลายไปกับสายลมเหมือนกับอีกหลายๆคดีที่เบื้องหลังของคดีนั้นล้วนเต็มไปด้วยขวากหนามอุปสรรคและตอใหญ่ๆจนทำให้ผู้ทำคดีไม่สามารถเดินทางไปถึงจุดจบของคดีได้อันเป็นเครื่องยืนยันและแสดงให้เห็นว่าคำว่าอิทธิพลบารมีในสังคมไทยนั้นมีอยู่จริง กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel